มนต์สิทธิ์ถูกหวยให้เลขตรงแฟนๆขอบคุณงวดนี้รวยมากจนอยากเจอเฉพาะมนต์สิทธิ์คำสร้อยงวดนี้ถูกหวยอีกแล้วโดยเจ้าตัวได้โพสต์หลังผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1กุมภาพันธ์ออกมาเลขท้าย2ตัวคือ30ตรงกับที่ซื้อไว้และโพสต์โชว์แฟนหวยย้ำบ่อยไปก่อนหน้านี้สุดท้ายหวยออกจริงๆพร้อมแคปชั่นถามแฟนๆว่าถูกเลขไหมจ๊ะ830ที่ผมบอกพะนะโดยแฟนหวยส่วนใหญ่เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณพร้อมแสดงความยินดีด้วยอาทิแม่นครับถูก2ตัวหมันหมานจ้าคอมเมนต์ถัดมาบอกว่า30ค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าได้นิดหน่อยค่ะงบน้อยขอบคุณนะคะขอบคุณติดตามตลอดค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขอบคุณค่ะงวดนี้รวยมากอยากเจอพี่มนต์สิทธิ์อีกอยากขอบคุณเป็นต้นนอกจากนั้นลูกทุ่งดวงเฮงมนต์สิทธิ์ยังโพสต์ขณะไปทำบุญวัดหัวลำโพงพร้อมแคปชั่นซื้อหวยเพิ่มถูกเพิ่มอีกด้วยว่าถือพอหอมปากหอมคอไปซื้อเพิ่มที่วัดหัวลำโพงอีก830และ09ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ